สวัสดีครับทุกคนผมมีอุปกรณ์ ที่ช่วยทำให้มีดเราคมขึ้นที่สำคัญนะครับผมเอามาให้ทุกคนดูนะ เอามาแนะนำนะครับก็จะเป็นแผ่นหนังนะครับแผ่นหนังเนี่ยผมจริงๆเอาเอาแค่อันเดียวก็ได้มีด้านละเอียด กับด้านหยาบนะครับแต่ผมใช้สองอันนะก็คือว่าอันนึงจะใช้ด้านหยาบอย่างเดียวอันนึงจะใช้ด้านละเอียดอย่างเดียวนะครับ มันมันสำคัญนะเวลาเราใช้มีดไปหมดคมเนี่ยบางทีเราเก็บกับหนังก่อนมันก็จะดีขึ้นนะครับโดยที่ไม่ต้องลับคมใหม่ ถ้าทุกคนสังเกตก็จะเห็นผมทำแบบนี้หลายครั้งนะครับอีกตัวหนึ่งที่สำคัญนะครับผมก็คือตัว สารเคมีชนิดหนึ่งละกันมันจะมีหลายแบบนะจะเป็นแบบเป็นก้อนๆเอามาถูมาขัดก็ได้แต่ตัวเนี้ยนะครับผมสั่งมาจากในร้านเดียวกันเนี่ยนะมันคืออลูมิเนียมออกไซด์นะครับ ถ้าทาลงไปที่หนังเนี่ยมันมีค่าเท่ากับประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กริตนะครับ แน่น นะอันนี้อันผมพอดีผมซื้อมาผิดผมซื้อมาสองอัน อ่ะไม่เป็นไร ก็เนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน กริตนะเป็นผงนะครับอลูมิเนียมก็จะใช้โรยลงไป บนนี้นะครับ ทานะ นี่คือผมจะทำให้ดูเลยนะ นะครับ อืม นี่ สำหรับเจ้าเก้าสิบบาทนะนะครับแพงไหมผมว่าไม่แพงแล้วก็ใช้งานง่ายง่ายกว่าไอ้ที่เป็นก้อนก้อนแข็งๆที่ต้องเอามาขูด แล้วอันนั้นตัวนั้นส่วนใหญ่เขาจะใช้กับเห็นเขาโฆษณาใช้กับมีดกรีดยางนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่า เวลาทาลงมาในหนังแล้ว มันเท่ากับประมาณกี่กริดนะครับ อืม มันมีค่าเท่าเฉยๆนะแต่ว่าไม่ใช่มาลงหนังปุ๊บแล้วหนังเราเนี่ยจะกลายเป็นที่ลับมีดหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นป่ะเออหนึ่งหมื่นสองพันกิตนะครับ ก็แค่เอาไว้เก็บประมาณนี้นะโอเค ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับผมจะเป็นแบบ มันมี หนึ่งจุดสาม ไมครอนนะทุกคนนะ อืม ก็ กดลิงก์แถวๆเนี้ยนะครับสินค้านะ ค่าแนะนำและนี่จะเป็นเป็นผงเป็นครีมเป็นครีมเท่ากับ สามพัน กริตนะครับเก้าสิบบาทเหมือนกัน ศูนย์จุดห้า ไมครอนนี่ หนึ่งจุดสาม เป็นผงแป้งแต่นี่จะเป็นครีมและอันนี้เอาไว้ทากับ หนัง แบบละเอียดนะทุกคนนะ มันจะเหมือนกับ เป็นครีมของไม่ใช่ครีมมันเหมือนกับเป็นเขาเรียกอะไรนะของหินลับมีดที่มันออกมาตอนลับเลยอะ หนึ่งหมื่นสองพัน กริตนะครับอ่ะก็ทา โอ้ยอันนี้น้ำมันเอาไว้ใช้กับหินเพชรนะครับลดความร้อนลดการเสียดสี แล้วก็ช่วยดันเศษโลหะ ออกจากหินลับมีดนะครับพูดถึงน้ำมันนะนะครับก็ลองผมว่ามันมันมันของมันต้องมีนะถ้าคนใช้มีดนะครับ อืม สองตัวนี้นะครับที่แนะนำเนาะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะหนังอ่ะมาดูกัน แต่ผมจะทดสอบกับ Leatherman ที่ผมใช้ประจำนะครับมันยังคมดีอยู่ไหมต้องลอง ไม่รู้ว่ามันจะเห็นชัดหรือเปล่านะทุกคนนะบางทีมีดผมอาจจะยังคมอยู่ก็ได้ไง ผมต้องลองเบาๆ โอเคอ่ะ ที่โอเคนี่คือจะเห็นน่าจะเห็น เพราะทุกคนจะเห็นขุยกระดาษที่เกิดขึ้น นิดๆนะครับ และฟังเสียง เนี่ยเห็นขุยนะครับและเสียงจะเสียงจะไม่เนียนอะเสียงจะ เสียงจะใหญ่ <laughs> เสียงจะไม่แบบไม่เงียบนะครับอ่ะลองดูดิใช้กับ Leatherman นะครับผม มันก็ไม่ได้ต้องทาบ่อยนะครับไอ้ผงเนี้ย นานๆทีผมก็จะเอามาเติมสักทีหนึ่งนะครับผม ดูตามจังหวะเนาะ ดีขึ้นไหมดีขึ้นไหมดีขึ้นไหมนะครับอ่ะมาดูกัน ผมไม่เคยทำคลิปรีวิวที่พูดเฉพาะเรื่องของหนัง ตัวนี้นะครับ กับพวกครีมพวกนี้นะ นี่เป็นครั้งแรกนะทุกคนนะ เห็นไหม ไม่รู้ว่าสังเกตเสียงไหมนะครับ อาจจะมีเสียงทางอื่นรบกวนอยู่นะ เนี่ยขุยหายไปแล้วนะครับผม เนียนขึ้นอ่ะ กับของนี้ของฝั่งนี้คือของเดิมนะ ของเดิมเห็นขุยไหม สังเกตเห็นขุยไหมครับ เห็นปะโทษทีนะ เสียงมันจะแบบ เฉียบมากขึ้นนะเนาะ <laughs> อธิบายไม่ถูกความรู้สึกล้วนความรู้สึกล้วนๆนะครับ แต่ว่าถ้าดูจากกระดาษเนี่ยมันจะเห็นเนี่ยนะครับ มีดที่เราใช้เก็บแค่นี้เอง นะครับ กับหนัง ยังไม่ต้องถึงกับรับใหม่อ่ะส่วนเล่มนี้นะครับของใหม่นะครับ เอ็ม สามเก้าศูนย์ ทูซัน นะครับอ่ะมาลองดู นี่คือของใหม่ยังไม่เคยโดนอะไรเลยนะ โดนกระดาษไปครั้งสองครั้งเมื่อกี้ที่ผมเอาออกมาดูนะครับ อืม ก็ ยังมีขุยเกิดขึ้นอยู่ นะครับ คือถ้า เสียงมันจะแน่นเวลากรีดกระดาษอะนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูดิ กี่นาทีแล้วเจ็ด อันนี้คือของใหม่นะ ของใหม่ยังต้องเก็บนะครับ ของเก่าใช้มาก็เก็บ เก็บคมนะ ของใหม่ก็ก็เก็บนะครับ พอดีมันไม่หวานสะใจเราไงเนาะ มันหวานแต่มันหวานไม่เจี๊ยบนะครับ เราอยากได้แบบหวานเจี๊ยบนะ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ ว่ามันจะดีขึ้นไหม อันนี้เป็นแบรนด์จีนนะทุกคนนะ แต่ผมอะ ที่ลองมีดแบรนด์ฝรั่งมานะครับผม คือผมว่าเขาให้ความสำคัญกับเรื่องคมโรงงานมากนะ คือแบบประทับใจทุก ทุกแทบจะทุกเล่มที่จับจับมานะครับผม <laughs> คือบางเล่มไม่จำเป็นจะต้องมาเก็บหนังแบบนี้เลยนะ เก็บเขาน่าจะเก็บมาให้จากที่โรงงานนะเนาะ น่าจะเป็น คิว เอ คิว ซี อ่ะ จากโรงมีดหรือโรงงานก็แล้วแต่นะครับผม ส่วนช่างไทยที่ผมประทับใจที่ผมลองนะ ที่ผมลองคมนะ แล้ว ยังไม่ค่อยเจอว่าแบบ เอ่อ ต้องมาเก็บด้วยหนังเนี่ย ก็จะมีช่างอามหลานปู่ แล้วก็ของช่างสอนะครับ ของช่างคนอื่นก็มีนะ แต่ผมแค่ยังไม่เคยลองนะ ส่วนของ เค อาร์ เอ็ม ก็จะเจอเนียนบ้าง และบางเล่มเนี่ยเหมือนกับ เอ้ย ลืมเก็บมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ยังเจออยู่นะ ส่วน ใครนะ ยักษานะครับ ตอนแรกๆก็มี แต่ตอนหลังๆเนี่ยก็เจอเนียนนะครับ เนียน เนียนกิ๊บเลยนะ ก็พัฒนาขึ้น ก็พูดตรงๆนะครับ <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้อวยใคร แล้วก็ไม่ได้เป็น เอฟ ซี ใครเป็นพิเศษ อ่ะ ดูกัน ขนาดเล่มเนี้ย มีดแบรนด์เนี่ย ของจีนเนี่ย ผมก็ไม่อวยนะ แต่ผมก็สนับสนุนน้องเขานะ ที่ซื้อมานะครับ ว่าเฮ้ยคมมัน อืม ต้องเก็บนิดนึงจริงๆนะครับผม พอเก็บแล้วรู้สึกได้เลยนะว่า ความเนียนมันต่างนะครับ อาจจะไม่แน่ใจว่าคมมากี่องศา แต่ก็เป็นมีด อี ดี ซี นะ คมอาจจะไม่ได้เฉียบ อาจจะตั้งคมมาสูงนะครับ ไปไวๆมันก็จะดูแบบดูดีดูคมหมดแหละนะครับ แต่ถ้าเกิดแบบเราหั่นช้าๆเนี่ยมันจะรู้สึกได้ จบเลยนะสำหรับ เจ้าหนัง และก็ น้ำยา ออกไซด์ ขนาดต่างๆที่เหมาะสมเอามาทาบนหนังหยาบหนังละเอียดนะครับ อืม ต้องเก็บอีกขยะ ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานครับ หลักๆคลิปนี้ก็คือแนะนำอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ผง อันนี้สำหรับ ละเอียด ตัวนี้สำหรับหยาบ นะครับ ตัวนี้เอาไว้ลับมีดนะ แต่ตอนนี้ไม่ได้ลับไง ก็เลยไม่ได้ใช้ให้ดูนะครับ จบการรีวิวเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานนะครับสำคัญนะ นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคนที่ เล่นมีด ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ